สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนกันอีกครั้งนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมานี้โอ้โห เรื่องใหญ่จริงๆ
ครับผม
หลายคนคงเจอกับตัวเองหรือไม่ก็คนใกล้ตัวนะคะ จู่ๆบัญชีธนาคารก็มีปัญหาใช้ไม่ได้
ใช่ครับ
ยอดเงินหายหรือบางคนเจอติดลบแบบไม่รู้เรื่องเลยทำเอาวุ่นวายกังวลกันไปหมดเลยนะคะ
เป็นเรื่องที่สร้างความเดือดร้อนจริง ๆ ครับ ในวงกว้างมากๆ วันนี้เราก็เลยจะมาขุดคุยลงลึกกันหน่อย
ค่ะ
ถึงเบื้องหลังของสถานการณ์อายัดบัญชีระลอกใหญ่นี่แหละครับ ซึ่งต้นตอหลักๆ เลยก็มาจากความพยายามของภาครัฐที่จะจัดการกับปัญหาบัญชีม้า
อ๋อ บัญชีม้าที่เป็นเครื่องมือของพวกมิจฉาชีพ
ใช่ครับ ที่ใช้ในอาชญากรรมออนไลน์เยอะๆนะครับ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายทางเลยนะคะ ทั้งข่าวจากสื่อหลักๆ ช่อง 7 Nation TV Post Today มติชนสุดสัปดาห์ Daily News
ครับไทย PBS thairath ก็มี
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเสียงจากคนที่โดนผลกระทบเองที่เขาแชร์กันในโซเชียล
อืม
แล้วก็แน่นอนคำอธิบายจากฝั่งเจ้าหน้าที่ ทั้งตำรวจเองทพท กระทรวงดีตำรวจไซเบอร์ ว่ากันไป
ใช่ครับ คือเป้าหมายเราวันนี้ก็คือพยายามทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เลยว่า เรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ค่ะ
กลไกจริง ๆ มันเป็นแบบไหน แล้วมันส่งผลกระทบกับชีวิตคนทั่วไปยังไงบ้าง แล้วก็ตอนเนี้ยเขามีความพยายามจะแก้ไขกันยังไง
อืม
เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
เพราะเรื่องมันค่อนข้างซับซ้อนจริง
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลย อะไรคือสาเหตุจริง ๆ ที่ทำให้บัญชีคนเยอะแยะมากมาย ถูกระงับ ถูกอายัด หรือมียอดติดลบพร้อม ๆ กันแบบนี้คะ
ครับสาเหตุหลักเลยนะครับ คือการบังคับใช้พระราชกำหนด หรือพรกมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ฉบับที่ 2 ปี 2568
อ๋อ พรกตัวใหม่
ครับ โดยเฉพาะมาตรา 6 กับมาตรา 7 คือกฎหมายนี้จริง ๆ เขามีเจตนาดีนะครับ
ค่ะ
ต้องการจะสกัดกั้นเส้นทางเงินของพวกมิจฉาชีพ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ พวกหลอกขายของออนไลน์ให้เร็วที่สุด
อืม
ก่อนที่เงินจะถูกย้ายผ่านบัญชีม้า ไปจนตามไม่ทันนะครับ แล้วก็พยายามดึงเงินกลับมาคืนผู้เสียหาย
ฟังดูก็มีเหตุผลนะคะ ต้องการตัดวงจรเงินผิดกฎหมาย
ใช่ครับ
แต่ดูเหมือนว่าแรงกระเพื่อมมันไปไกลกว่าแค่บัญชีม้าจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องเลยครับ นี่คือจุดที่กลายเป็นปัญหาใหญ่เลย คือผลกระทบเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่บัญชีที่แต่ว่าตั้งใจเปิดมาโกง
ค่ะ
แต่มันลามไปถึงประชาชนทั่วไปเลยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ร้านค้าตามตลาด ร้านอาหาร คนทำมาหากินสุจริต
โดนกันทั่วหน้า
ครับ ที่เขารับโอนเงินตามปกติ แต่บังเอิญไปอยู่ในเส้นทางการโอนเงินทอดต่อๆมา จากบัญชีม้า โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย
มีประเด็นหนึ่งที่คนสับสนกันมากเลยค่ะ เรื่องคำว่า ระงับธุรกรรมชั่วคราวกับอายัดบัญชี
อ๋อครับ
คือในทางปฏิบัติมันต่างกันยังไงคะ เพราะความรู้สึกของคนที่โดนคือเงินหาย ใช้ไม่ได้เหมือนกันเดะเลย
ครับครับ ตามคำชี้แจงของทาง ปลัดกระทรวงดีหรือทางธปทนะครับ ถ้าเป็นระงับธุรกรรมชั่วคราวเนี่ย อันนี้เป็นอำนาจตามพรกธนาคารเขาจะระงับแค่ยอดเงินที่สงสัยว่ามาจากบัญชีม้า
แค่ยอดนั้น
ใช่ครับ ไม่ใช่ทั้งบัญชี เงินส่วนอื่นคือตามหลักแล้วยังควรจะใช้ได้อยู่
อืม
แต่ถ้าเป็นอายัดบัญชี อันนี้จะเป็นอำนาจตามปวิอาญาหรือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
อ๋อ คนละกฎหมายกัน
ครับ ซึ่งอันนี้ตำรวจไซเบอร์ หรือบชสท จะต้องไปขอคือเขาจะออกหมายอายัดที่เรียกกันว่าหมาย H นะครับ
หมาย H
ครับ ถ้ามีเหตุอันควรสงสัยว่าบัญชีเนี้ยเกี่ยวข้องกับการกระทำผิด หรือการฟอกเงิน กรณีนี้แหละครับ ที่อาจจะโดนอายัดเงินเกือบทั้งหมด หรืออาจจะทั้งบัญชีเลยก็ได้
อ๋อ เข้าใจหลักการแล้วค่ะ แต่ในความเป็นจริงอย่างที่ว่า ถ้าเงินก้อนที่โดนระงับ มันดันเป็นเงินก้อนใหญ่ เป็นเงินหมุนเวียนหลัก
ใช่ครับ
หรือเป็นเงินทั้งหมดที่มีในบัญชีนั้นเลย ผลกระทบมันก็ สาหัสไม่ต่างกันเลยนะคะ
ไม่ต่างเลยครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับคนจำนวนมากเลย ทีนี้ เราลองมาไล่เลียงดูกระบวนการที่มันเกิดขึ้นกันหน่อยไหมครับ ว่ามันทำงานยังไง แล้วจุดเปราะบาง
น่าสนใจค่ะ
ที่ทำให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมามันอยู่ตรงไหน
น่าสนใจมากค่ะ โดยเฉพาะข้อมูลจากมุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับปฏิบัติงานหรือร้อยเวรที่มีคนออกมาให้ข้อมูล
ครับครับ
ผ่านสื่ออย่างมติชน หรือในพันทิป เรื่องเล่าเช้านี้ก็เคยเอามาพูด เขาอธิบายขั้นตอนไว้น่าคิดทีเดียวค่ะ
ครับ ก็คือเริ่มจากผู้เสียหายที่รู้ตัวว่าโดนหลอกจะโทรไปแจ้งที่ศูนย์ AOC เบอร์ 1441
ค่ะ 1441
พร้อมให้ข้อมูลเบื้องต้นว่าโดนโกงยังไงบัญชีไหนเกี่ยวข้องบ้าง หลังจากนั้นเนี่ย ธนาคารอาจจะระงับบัญชีปลายทางเบื้องต้นไว้ก่อน
ระงับไว้ก่อนเลย
ใช่ครับ ประมาณ 3 วันตามอำนาจพรกเพื่อแค่เช็คว่ามีรายการโอนจริงไหม
อืม
จากนั้น 1441 ก็จะเอาข้อมูลลงระบบ TPO หรือ Thai Police Online
ระบบรับแจ้งความออนไลน์
ใช่ครับ แล้วระบบก็จะแจกจ่ายคดีไปให้โรงพักในพื้นที่รับผิดชอบ พร้อมกับส่ง SMS บอกผู้เสียหายให้ไปโรงพัก ไปให้ปากคำเพิ่มยื่นหลักฐานเพิ่มกับร้อยเวรเจ้าของคดี
ค่ะ แล้วไงต่อคะ
จุดเปลี่ยนสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ตามข้อมูลที่ร้อยเวรหลายคนเขาให้ข้อมูลมา แม้จะไม่เป็นทางการนะครับ
ค่ะ
คือทางบชสท.
หรือตำรวจไซเบอร์เนี่ยจะใช้ข้อมูลเบื้องต้นที่อยู่ในระบบ TPO
แค่ข้อมูลเบื้องต้น
ใช่ครับ ซึ่งบางทีอาจจะมีแค่บันทึกการโทรแจ้งกับสลิปโอนเงินแค่นั้นเอง
โห
เอาไปดำเนินการออกหมาย H หรือหมายอายัด ส่งตรงไปที่ธนาคารผ่านระบบออนไลน์ทันที
ทันทีเลย
ทันทีครับ โดยที่เขาอ้างกันว่าไม่ได้รอการสอบสวนรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมจากร้อยเวรที่โรงพักก่อนเลย
อ้าว
มีการอ้างว่าทำแบบนี้กับทุกคดีที่เข้าระบบ GPO คือเด้งปุ๊บออกหมายปั๊บ
พอธนาคารได้รับหมาย H ซึ่งเป็นคำสั่งตามปวิอาญาแล้ว
ครับ
ธนาคารก็จะใช้หมายนี้เป็นเหมือนเครื่องมือในการไล่เช็คเส้นทางการเงิน
ใช่ครับ
แล้วก็ทำการระงับหรืออายัดบัญชีต่างๆ ที่เงินมันไหลผ่านไป ซึ่งอาจจะเป็นบัญชีทอดที่ 1 2 3
ที่เขาเรียกกันเล่น ๆ ว่าม้าดำม้าเทาเข้ม ม้าเทาอ่อนอะไรนั่นแหละครับ
ค่ะ ตรงนี้แหละที่บัญชีคนบริสุทธิ์โดนหางเลขไปด้วย แล้วก็มีข้อมูลจากฝั่งร้อยเวรอีกนะคะ ที่เขาอ้างว่าจริง ๆ แล้วธนาคารเป็นคนมีอำนาจเลือกเองด้วยซ้ำว่าจะอายัดบัญชีไหนกี่ทอด
อืม ประเด็นนี้สำคัญเลย
โดยใช้หมาย H เป็นฐานอำนาจ
ครับผม เพราะมันชี้ให้เห็นปัญหาที่ทั้งร้อยเวรแล้วก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบสะท้อนออกมาเลย คือ 1. ความเร็วที่อาจจะเร็วเกินไปจนขาดความรอบคอบ
ค่ะ
อายัดเร็วมากเพื่อสกัดเงิน แต่ดันใช้ข้อมูลเริ่มต้นที่น้อยเกินไปทำให้เสี่ยงสูงมากที่จะกระทบคนบริสุทธิ์
อืม
2. คือมันเกิดสภาวะที่ภาระงานมันถูกผลักไปให้คนอื่น
ผลักภาระ
ใช่ครับ คนออกหมายสั่งอายัดคือบชสอท ผ่านระบบดิจิทัลเร็วปรี๊ดแต่พอถึงขั้นตอนการปลดอายัด
อ่ะฮะ
กลับกลายเป็นความรับผิดชอบของร้อยเวรที่โรงพัก ซึ่งต้องมานั่งรวบรวมเอกสาร สอบปากคำทำสำนวนเสนอเรื่องกลับไปให้บชสอท พิจารณาอีกที
ซึ่งขั้นตอนมัน
ยุ่งยากมากครับ ใช้เอกสารเยอะต้องสแกนส่ง แล้วมันช้ามาก เพราะร้อยเวรเองก็คดีอื่นเต็มมืออยู่แล้ว
เจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติงานเหมือนกันนะคะ ที่ต้องมารับมือผลพวงปลายทาง
และแน่นอนครับ ผลกระทบที่หนักที่สุดก็ตกอยู่กับประชาชนผู้สุจริต ที่จู่ๆก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัยโดยไม่รู้เรื่องนี่แหละครับ
ใช่เลยค่ะ เสียงสะท้อนความเดือดร้อนนี่ดังมาก ๆ จริง ๆ มีเคสตัวอย่างเยอะมาก อย่างแม่ค้าออนไลน์ที่ Nation TV รายงาน
ครับ
โดนอายัดเงินไปเกือบ170,000นานเป็นสัปดาห์หมุนเงินไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้หนักเลยนะครับ
สุดท้ายทนไม่ไหวต้องโพสต์ลงโซเชียลจนเป็นข่าวใหญ่ถึงจะได้รับการปลดล็อก แล้วธนาคารก็มาขอโทษ
อืม
หรือเคสที่ดูเหมือนเล็กน้อยนะคะ แต่สร้างภาระใหญ่โตอย่างแม่ค้าที่นครศรีธรรมราช โดนอายัดบัญชีเพราะลูกจ้างที่อยู่นู่นกาญจนบุรี
ครับ ไกลเลย
โกงเงินคนอื่นมาแค่ 100 บาท แล้วให้โอนเข้าบัญชีนายจ้าง แม่ค้าเกือบต้องเสียเงินเป็นหมื่นเพื่อเดินทางข้ามจังหวัดไปชี้แจง
โอ้โห100เดียวเองนะ
โชคดีตำรวจปลายทางเขาช่วยแนะนำวิธีแก้ปัญหาทางไกลได้เลยรอดไป
คอยยังชั่วหน่อย
แล้วเรื่องภาระการพิสูจน์ตัวเองนี่หนักหนาจริง ๆ นะคะ มีแม่ค้าอีกรายที่ Nation TV เล่าว่า โดนอายัดเกือบ 2 เดือน
ครับ
ต้องรวบรวมเอกสาร statement ต่างๆ หนักเกือบ 20 กิโลกรัม
20 โล
ใช่ค่ะ เสียค่าถ่ายเอกสารไปเป็นหมื่น ยื่นรอบแรกไม่ผ่าน ต้องไปยื่นใหม่สาขาอื่น โชคดีเจอเจ้าหน้าที่ช่วยประสานงานให้ ถึงได้ปลดล็อกใน 4 วัน เธอบอกความรู้สึกตอนนั้นเหมือนคนล้มละลายเลย
ฟังแล้วเหนื่อยแทนเลยครับ ยังมีกรณีของไรเดอร์ที่ Daily News ตามข่าวอยู่
อ๋อ ใช่ใช่
โดนอายัดบัญชีตั้งแต่เมษา เพราะมีเงินโอนเข้าแค่ 140 บาท ที่เขาบอกว่าเชื่อมโยงกับการฉ้อโกง
140
ครับ แม้จะพยายามยืนยันความบริสุทธิ์ส่งเอกสารแล้ว แต่จนถึงวันที่เป็นข่าวก็ยังถอนอายัดไม่ได้เลย กระทบการทำงานการใช้ชีวิตเขาอย่างรุนแรงมาก
ฟังแล้วน่าเห็นใจมากค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคือความเครียด ความกังวล
ใช่ครับ
การเสียเวลาทำมาหากิน การต้องวิ่งเต้นพิสูจน์ตัวเอง มันบั่นทอนจิตใจแล้วก็รู้สึกเหมือนไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างมากเลย
และผลกระทบมันไม่ได้หยุดแค่ระดับบุคคลด้วยนะครับ มันลุกลามกลายเป็นปัญหาเชิงระบบที่ใหญ่กว่านั้นมาก
ประเด็นไหนน่ากังวลที่สุดคะ ในเชิงระบบ
ที่น่ากังวลมากที่สุดเลยคือ วิกฤตความเชื่อมั่นครับ
ความเชื่อมั่น
ใช่ครับ ประชาชนเริ่มสูญเสียความมั่นใจในระบบธนาคาร ในระบบจ่ายเงินอิเล็กทรอนิกส์ไปเลย อย่างที่ Daily News ชี้ประเด็นไว้นะครับ มีรายงานว่าคนเริ่มไม่ไว้ใจ แห่ไปถอนเงินสดออกมาเก็บไว้กับตัวมากขึ้น
อ๋อ กลัวโดนอายัด
ครับ กลัวว่าเงินในบัญชีจะโดนอายัดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เห็นภาพเลยค่ะ ตามร้านค้าต่างๆ โดยเฉพาะร้านเล็กๆ ร้านในตลาด ก็เริ่มมีป้ายรับเฉพาะเงินสด
ใช่ครับ
หรืองดสแกนจ่ายชั่วคราวผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลย สื่อหลายเจ้าก็รายงานตรงกัน
ซึ่งปรากฏการณ์เนี้ยมันสวนทางอย่างสิ้นเชิงกับนโยบายสังคมไร้เงินสด cashless society ที่รัฐพยายามผลักดันมาตลอด
ใช่เลยค่ะ
แล้วก็อาจจะกระทบต่อเนื่องไปถึงโครงการช่วยเหลือต่างๆ ของรัฐในอนาคต ที่ต้องใช้ระบบออนไลน์อย่างคนละครึ่ง หรือดิจิ t a ลวอลเล็ตด้วยซ้ำไป
แถมกระบวนการขอความช่วยเหลือก็ดูจะมีปัญหาไม่น้อยเลยนะคะ มีเสียงบ่นเยอะมากว่าโทรไป 14410 AOC เนี่ย
ครับ
ติดต่อยากมาก รอสายนานหรือสายหลุดไปเฉยๆ ขนาดใช้ PBS ลองโทรเอง ยังรอเป็น 10 นาทีไม่มีคนรับเลย
ใช่ครับ แล้วกระบวนการปลดอายัดก็อย่างที่เราคุยกันไปมันซับซ้อนยุ่งยาก
ค่ะ
ต้องใช้เอกสารเยอะ บางทีต้องเดินทางไกลไปโรงพักนู่น ใช้เวลานานเป็นเดือนๆแถมคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่แต่ละที่แต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันอีก สร้างความสับสนให้ผู้เดือดร้อนไปอีก
แล้วก็เกิดปัญหาที่หลายคนเรียกว่าการโยนความรับผิดชอบวนไปวนมา
ครับ ใช่เลย
เหมือนที่เห็นจากคำบอกเล่าของทั้งร้อยเวรทั้งผู้เสียหาย พอติดต่อธนาคารก็บอกตำรวจบชสท สั่งอายัดตามหมาย H ให้ไป 1441
ทั้งที่ร้อยเวรอ้างว่าธนาคารก็มีส่วนเลือก
พอโทรไป 1441 ก็บอกให้ไปหาร้อยเวรเจ้าของคดีที่โรงพัก
ครับ
พอไปถึงโรงพัก ร้อยเวรก็อาจจะยังไม่รู้รายละเอียด เพราะไม่ใช่คนสั่งอายัดแต่แรก ก็อาจจะบอกให้กลับไปถามธนาคารอีกที
มันกลายเป็นเหมือนเขาวงกตเลยครับสำหรับผู้ที่เดือดร้อน เสียทั้งเวลา เสียทั้งเงิน เสียทั้งความรู้สึกมากๆ
แล้วก็มีคำถามที่น่าสนใจเรื่องความเท่าเทียมในการบังคับใช้มาตรการนี้ด้วยนะคะ
ครับ
อย่างที่ Nation TV ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมดูเหมือนผลกระทบส่วนใหญ่มันตกหนักที่พ่อค้าแม่ค้ารายย่อย คนธรรมดา แต่เราแทบไม่ได้ยินข่าวว่าบริษัทใหญ่ ๆ หรือร้านสะดวกซื้อ ที่ก็น่าจะมีการรับเงินโอนที่อาจจะมาจากบัญชีม้าได้เหมือนกัน ถูกอายัดในลักษณะเดียวกันบ้างเลย
เป็นคำถามที่ชวนคิดมากครับ รวมถึงคำถามจากฝั่งนักกฎหมาย อย่างทนายเจมส์ ทนายเดชาที่ตั้งคำถามผ่าน Daily News เหมือนกัน
ว่ายังไงคะ
ว่าทำไมถึงเลือกใช้วิธีอายัดเกือบทั้งบัญชี หรืออายัดทุกบัญชีของผู้ที่อยู่ในเส้นทาง แทนที่จะอายัดเฉพาะยอดเงินที่ต้องสงสัย ตามจำนวนที่ผู้เสียหายแจ้งมาเท่านั้น
อ๋อ ซึ่งน่าจะลดผลกระทบต่อคนบริสุทธิ์ได้มากกว่า
ใช่ครับ น่าจะกระทบน้อยกว่า
มันมีมุมมองที่ลึกไปกว่านั้นอีกนะคะ มีคนตั้งข้อสังเกตในพันทิปว่าการอายัดแบบครอบคลุมทุกเส้นทางแบบนี้ อาจเป็นเหมือนกลยุทธ์กดดันทางอ้อม
กดดันยังไงครับ
ให้ใครสักคนในสายธารการเงินนั้น แม้ตัวเองจะบริสุทธิ์ ยอมรับผิดชอบจ่ายเงินคืนผู้เสียหายไปก่อน
อ๋อ
เพื่อให้เรื่องจบเร็วๆ ตัวเองจะได้บัญชีคืนมาทำมาหากินต่อได้ ซึ่งมันก็เหมือนบีบให้ยอมรับผิดทั้งที่ไม่ได้ทำหรือเปล่า
โอ้โห คิดไปถึงขนาดนั้นเลย และในขณะที่ประชาชนผู้สุจริตกำลังเผชิญความยากลำบากเหล่านี้ ปัญหาที่ต้นตอจริงๆ คือการซื้อขายบัญชีม้า
ค่ะ
ก็ยังคงมีอยู่เกลื่อนในโลกออนไลน์นะครับ ตามที่ Nation TV หรือเพจอย่าง Drama Addict เขานำเสนอข้อมูลมา
ยังจับได้หมด
ครับ มันสะท้อนว่าการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุอย่างเดียว อาจจะยังไม่พอจริงๆ
เมื่อปัญหาบานปลายขนาดนี้แล้ว ทางฝั่งภาครัฐล่ะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เขาตอบสนอง หรือมีแนวทางแก้ไขออกมาอย่างไงบ้างคะ
ก็มีความเคลื่อนไหวออกมาจากหลายหน่วยงานครับ อย่างธพท.ก็ออกมาอธิบายเรื่องยอดติดลบ
ค่ะ ที่คนงงๆกัน
ครับ ว่าเกิดได้จาก2สาเหตุหลักๆ คือ 1. อาจจะช่วงระบบธนาคารบางแห่งปรับปรุงข้อมูลต้นเดือนกันยา แสดงผลผิดพลาด อันนี้แก้ไขแล้ว หรือ 2 คือเงินในบัญชีตอนนั้นมันน้อยกว่ายอดที่ตำรวจแจ้งให้อายัดตามหมาย H ระบบก็เลยแสดงติดลบตามจำนวนที่ขาดไป
อ๋อค่ะ ส่วนทางตำรวจไซเบอร์ล่ะคะ
ทางผบช.สอท.
ก็ยังคงยืนยันถึงความจำเป็นของมาตรการตามพรกและการใช้หมาย H นะครับ ว่าเป็นเครื่องมือสำคัญช่วยระงับความเสียหายได้จริง
แต่
แต่ในขณะเดียวกันทั้งธปทและศูนย์ AOC ก็ยอมรับครับว่ามีการขยายขอบเขตการติดตามเส้นเงินให้กว้างขึ้นจริง เพื่อพยายามตามเงินคืนผู้เสียหายให้ได้มากที่สุด ซึ่งก็ยอมรับว่าอาจส่งผลกระทบต่อคนจำนวนมากขึ้นตามไปด้วย
แล้วในส่วนของการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาล่ะคะ มีอะไรออกมาบ้าง
ตอนนี้มีการตั้งศูนย์ประสานงานร่วมครับ เป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงดีธปท สมาคมธนาคารไทย ปปส และก็บชสทเอง
เพื่ออะไรคะศูนย์นี้
เพื่อเร่งกระบวนการตรวจสอบและแยกแยะบัญชีประชาชนทั่วไป ออกจากบัญชีม้าให้เร็วขึ้นครับ
ศูนย์ AOC 1441 เองก็แจ้งว่ากำลังเร่งตรวจสอบแล้วก็ปลดล็อกบัญชีที่พิสูจน์แล้วว่าไม่เกี่ยวข้อง
ครับ ก็มีการทยอยปลดล็อกไปบ้าง แต่ตัวเลขคนที่ยังรอก็ยังเยอะอยู่ครับ
แล้วช่องทางที่ประชาชนจะติดต่อขอปลดล็อกโดยตรงได้มีประกาศออกมาไหมคะ
มีครับ มีประกาศออกมาหลายช่องทางเลย ช่องทางแรกคือ 0 AOC โทร 1441 แล้วกด 2
1441กด2นะคะ อันนี้สำหรับแจ้งเพิกถอนการระงับบัญชี
ใช่ครับ ช่องทางที่ 2 เป็นเบอร์ตรงของตำรวจไซเบอร์เลยสำหรับตามเรื่องการตรวจสอบและปลดอายัดตามหมาย H คือเบอร์ 095-425-7478 กับ 061-032-2914
095-425-7478 และ 061-032-2914 2 เบอร์นะคะ
ครับ และช่องทางที่ 3 หากติดต่อไปที่ธนาคารแล้วยังไม่ได้รับความช่วยเหลือหรือล่าช้า ก็ร้องเรียนได้ที่ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน หรือสคอของธปท โทร 1213 ครับ
1213 นะคะ นอกจากนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็ออกมายอมรับปัญหา แล้วก็ให้คำมั่นว่าจะเร่งปรับปรุงกระบวนการ
ใช่ครับ ทั้งการอายัด และโดยเฉพาะการปลดอายัด ให้มีประสิทธิภาพ โปร่งใส เร็วขึ้น โดยเฉพาะการคืนสิทธิ์ให้ผู้บริสุทธิ์ โดยพยายามให้กระทบผู้ใช้บริการปกติน้อยที่สุด
ธนาคารต่างๆ ก็ออกมาเตือนประชาชนกันใหญ่เลยนะคะ อย่ารับจ้างเปิดบัญชี อย่าไปกดเงินแทนคนไม่รู้จัก
ครับ เสี่ยงมากจริง ๆ ที่จะกลายเป็นบัญชีม้า แล้วก็โดนอายัดแบบนี้
แล้วทางผอ.ศูนย์ AOC เองก็ให้สัมภาษณ์ยอมรับนะคะว่ากระบวนการที่ผ่านมาอาจมีข้อผิดพลาดได้ แล้วก็พร้อมรับฟังปัญหาร่วมมือกับธนาคารปรับปรุงแก้ไข เพื่อลดผลกระทบต่อประชาชนผู้สุจริต
ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีครับ ที่ออกมายอมรับและพยายามแก้ไข
สรุปแล้วสถานการณ์ตอนนี้ก็คือเรามีมาตรการที่ออกมาด้วยเจตนาที่ดีนะคะ เพื่อสู้กับอาชญากรรม
ครับ
แต่พอเอาไปปฏิบัติจริง มันกลับเกิดช่องโหว่ในกระบวนการ ขาดการประสานงานที่ดีพอ แล้วก็ สร้างผลกระทบรุนแรงมากกับประชาชนผู้บริสุทธิ์จำนวนมาก
ใช่ครับ การแก้ไขก็ดูเหมือนจะยังตามไม่ทันความเดือดร้อนที่เกิดขึ้น
ค่ะ แม้จะมีความพยายามแก้ไขจากหน่วยงานต่างๆ แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้ว ทั้งเรื่องเงิน และโดยเฉพาะความเชื่อมั่น
อันนี้สำคัญมากครับ ความเชื่อมั่น
ต่อระบบการเงินดิจิทัล มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาเยียวยานานเลยนะคะ
นานแน่นอนครับ และผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง ก็ยังคงต้องเผชิญกับความยากลำบาก ในการทวงสิทธิ์ของตัวเองกลับมา
มันก็ทิ้งคำถามใหญ่ไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะคะว่า ในยุคที่อาชญากรรมทางการเงินมันซับซ้อนแล้วก็เร็วขนาดนี้ เราจะสร้างสมดุลยังไง
ครับ
ระหว่างความพยายามในการไล่ล่าปราบปรามคนผิด กับการคุ้มครองสิทธิ เสรีภาพ แล้วก็ความสะดวกในการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชนผู้สุจริต
เป็นโจทย์ที่ท้าทายอย่างยิ่งเลยครับ เราจะออกแบบระบบป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มันทั้งคมพอ ที่จะจัดการกับอาชญากรตัวจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ
และในขณะเดียวกันก็ต้องไม่ทื่อจนไปสร้างภาระหรือสร้างความเดือดร้อนเกินจำเป็นให้กับผู้บริสุทธิ์ ในโลกการเงินดิจิทัลที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกัน แล้วก็หมุนเร็วเหลือเกินได้อย่างไร
อืม
นี่คงเป็นเรื่องที่เราทุกคนในสังคมต้องช่วยกันขบคิด แล้วก็หาทางออกร่วมกันต่อไปละครับ